สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเข็มกลัดดอกมะลิจากหลอดกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ใช้หลอดทั้งหมด2อันนะคะ แล้วก็ลวด2เส้นค่ะ ใบ2ใบนะคะ แล้วก็ด้ายด้วยนะคะ กรรไกรค่ะ เทปใส ฟอลเทป เทปกาว2หน้านะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ด้วยการนำหลอดมานะคะ ตัดส่วนนี้เก็บไว้นะคะ เพื่อทำดอกตูมค่ะ ตรงงอด้ายนี่ตัดทิ้งเลยนะคะ แล้วก็นำลวดใส่เข้าไปค่ะ เราจะซอยใหญ่หมดทั้งอันเลยนะคะ ไม่ต้องเท่ากันหมดทุกช่องนะคะ ซอยไปมีเล็กบ้างใหญ่บ้างอะค่ะ สลับกันไปนะคะ ประมาณครึ่งเซนกว่าๆนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่นะคะ ไม่ได้ว่าต้องเท่ากันทุกช่องนะคะ ครั้งนี้จะง่ายกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าซอยหลอดจะไม่ละเอียดเท่าครั้งที่แล้วค่ะ ซอยหลอดเสร็จแล้ว ตัดมุมนะคะ ตัดมุมออก2ด้านค่ะ แบบนี้นะคะอันนี้จะตัดง่ายหน่อยเพราะว่าใหญ่หมดทั้งเส้นเลยค่ะกลับด้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัดอย่าให้มันเข้าหากันนะคะ ถึงขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ตัดออกนิดเดียวค่ะ ไม่ถึงกับขาดหรอกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้1อันแล้วนะคะ ทำแบบนี้2เส้นนะคะ อันนี้เราซอยไว้แล้วนะคะ อีก1เส้นนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ใหญ่ทั้งอันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันทุกช่อง ค่ะ ต่อไปดอกตูมนะคะ ซอยใหญ่หมดเลยเหมือนกันค่ะ ก็ซอยออกข้างเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป เราก็นำ เทปกาวสองหน้ามานะคะ แปะไปที่หลอด เส้นที่ ทั้งสองเส้นนะคะ แปะไปเลยสักครึ่งหนึ่งนะคะ ค่อนหนึ่งของหลอดไม่ต้องถึงประมาณนี้ค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะ แปะทั้งสองเส้นเลยนะคะ เทปกาวสองหน้านี้ใช้6มิลนะคะ ดอกตูมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อันไหนที่เราจะทำเป็นต้นรอบในอะค่ะ รอบในของดอกอะ ให้เราเอากรรไกรซอยให้เล็กๆอะนะคะ แบบนี้นะคะเนี่ย ผ่าครึ่งไปเลยค่ะ เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าให้ขาดนะคะ ไม่ได้ใส่ลวดค่ะ ระวังขาด ซอยไปสักนิ้วนึงอะค่ะ เนี่ยผ่าไปเลยค่ะ ผ่าที่เราซอยไว้อะค่ะ สักนิ้วนึง เนี่ยค่ะ รอบในนะคะ ที่จะใช้รอบใน ดอกตูมก็เหมือนกัน เราจะผ่า ที่เราซอยไว้ สักต้นดอกละค่ะ แค่นี้เองนะคะ เห็นนะคะ ต่อไปก็ทำลวดค่ะ ทำลวดของดอกใหญ่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาลวดมาประมาณ16 เซนนะคะ แล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ม้วนแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ใช้2อันนะคะ เป็นดอกตูมอันนึง แล้วก็ดอกใหญ่อันนึงนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ก็ อันที่เราจะเป็นรอบใน เอามา เอาเทปกาวสองหน้าออกนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ลวดเข้าไป ตอนแรกต้องดึงแน่นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวลวดจะหลุดค่ะ ม้วนไปเรื่อยเลยนะคะ จนหมดทั้งหลอดเลยนะคะ เส้นต่อไปมาต่อเลยนะคะ เอาเทปกาวสองหน้าออกค่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็แปะเทปใสเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้ดอกมะลิแล้ว นะคะ เรามือดันๆข้างในมันจะได้เป็นดอกตูมๆนะคะ แบบเป็นทรงดอกมะลิอะค่ะ นะคะ ไหมคะ ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปมาทำดอกตูมนะคะ เหมือนกันค่ะ เอาเทปกาวสองหน้าออกนะคะ แล้วก็ใส่ลวดเข้าไปค่ะ ม้วนให้แน่นๆนะคะ ติดเทปกาวสองหน้าเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ดอกตูมค่ะ ต่อไปมาทำดอกใหญ่กันเลยนะ เทปกาวสองหน้า พันไปรอบๆดอกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฐานดอกมันโบโบอยู่อย่างนี้ทำให้มันเต็มอะค่ะ ดูจะได้ไม่น่าเกลียดนะคะ แปะให้เต็มไปค่ะ ไม่ยากค่ะ นิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็แปะฟอลเทปเลยนะคะ พันฟอลเทปค่ะ ที่ฐานดอกนะคะ ด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ พันฟอลเทปมาเลยนะคะ ค่ะ ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้นะคะ พันฟอลเทปลงมา ก็ใส่ใบนะคะ ใส่หัวทิ่มนะคะ เหตุผลคือจะได้ดึงไม่ออกง่ายนะคะ ดึงไม่หลุดง่ายนะคะ ก็ดัด ใบขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ตัดฟลอเทปก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำดอกตูมก่อนนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ทำดอกตูมนะคะ นำเทปกาวสองหน้านะคะ พันไปรอบฐานดอกตูมนะคะ แปะฟลอเทปเลยค่ะ ดอกตูมทำง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ดอกตูมนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ว่าจะใส่ ให้สูงแค่ไหนกว่าดอกใหญ่อะค่ะเงี้ยนะคะ กับพันฟอลเทปต่อเลยค่ะ แน่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำใส่เข็มกลัดกันนะคะ ติดหน้าอกวันแม่นะคะ นำด้ายมานะคะ ตัดยาวประมาณ10เซน16เซนประมาณนี้ค่ะ เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดออกนะคะ หยิบไปใส่ด้านหลังของเข็มกลัดของดอกนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็นำ ด้ายใช้นิ้วกลางนะคะ จับด้ายไว้ แล้วก็รัดไปอย่างนี้ค่ะ เห็นนะคะ เห็นนะคะ พันไปเรื่อยเลยค่ะ ก็เอานิ้วกลางดันไว้นะคะ เพื่อเราจะได้ผูกได้นะคะ เสร็จแล้ว พันได้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เก็บให้หมดค่ะ นะคะ แล้วก็พันฟอลเทปต่อเลยค่ะ นะคะ แค่นี้เองค่ะ เข็มกลัดเก็บก่อนนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง เห็นไหมคะ ด้านหน้า แล้วก็จัดให้เป็นดอกมะลิที่สวยงามนะคะ ฟอลเทปยาวไป เสร็จแล้วค่ะ ดอกมะลิวันแม่นะคะ เข็มกลัดดอกมะลิ สวยไหมคะ สามารถทำขายก็ได้นะคะ ทุกวันนี้ก็ทำขายอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ